ครับผม เย็นๆวันนี้นะครับ งานเก่าเอามาเล่าใหม่ เก็บรายละเอียดให้อีกรอบหนึ่งนะครับผม สำหรับ อีซูซุ Adventure นะครับผม สมบูรณ์แบบครับ อาการขับขี่นี้ เข้าที่แล้วนะครับผม เก็บรายละเอียด รอบสองนะครับผม ยังไงเราก็ไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะครับผมสำหรับชุดยกของเราที่ถูกสร้างขึ้นด้วย เวอร์ชั่นใหม่ๆทุกชิ้นนะครับผมทุกชิ้น มีโอกาสที่จะเกิดขึ้น มีโอกาสที่จะเกิด ผลงานที่เกิดขึ้น มีโอกาสที่จะต้องแก้ไข ได้ บ้างเป็น ในระดับหนึ่ง บอกได้เลยว่า เวอร์ชันสองนะครับผม วันนี้ได้เก็บรายละเอียดให้ สำหรับ อีซูซุแวนคันนี้นะครับ ได้ความสูงที่ เก้า นิ้วนะครับสำหรับชุดยก คันนี้ ก็เป็นโรดิโอนะครับผม รอบๆตัวรถกันสักก่อนครับ ยางที่ได้เป็นยางเบอร์สามสิบห้านิ้วครับ ล้อเป็นล้อ เงา นะครับผม ออฟเซ็ตลบที่สี่สิบแปดนะครับผมประมาณสิบนิ้วนะครับ วันนี้เก็บรายละเอียดให้แล้ว feeling การขับ ล้อที่มีอาการเอียงแล้วก็แบะหายแล้วนะครับเก็บให้แล้ว เรียบร้อย ทดสอบขับขี่ ดีเยี่ยมนุ่มเลยนะครับ ก็เล่าให้เพื่อนๆฟังกัน นะครับผม ดูเนื้องานกันหน่อยครับ ปีกปรับองศาครับ จุดยกเก้านิ้วครับ ยกเลิก torsion bar ใช้เป็น strut spring นะครับ งานเก่าเล่ากันใหม่ นะครับผม <coughs> ครับมีคานค้ำหลังด้วย นะ สี่คูณสี่สมบูรณ์แบบนะครับขับสนุกเลย สำหรับเพื่อนๆที่มองหารถ โฟร์ wheel ที่ สมบูรณ์แบบแบบนี้ราคาจับต้องได้นะครับ มีสีมียอยแปดทิศครับ อ่ะคานหลังครับ คานหลังเป็นเฟืองใหญ่ครับ ชุด turn เพลาประกบ ความสูงแหนบ turn บนเพลาแล้วนะครับ ความสูงลงตัวที่เก้านิ้ว โช้คอัพได้เป็น mono Profender ครับ อืม ขับดีแล้วครับ โอเค ยอดเยี่ยมแล้ว ขอบคุณครับ